สี่ พุสะเพตวัตถุ เรื่องเปรตกอบแกลบ พระมหาโมคคัลลานะเถระได้ถามถึงบุพกรรมของเปรตทั้งสี่ตน ด้วยคาถาเหล่านี้ว่า สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ท่านทั้งสี่ตน ตนหนึ่งกอบเอาแกลบข้าวสาลีที่ไฟกำลังลุกโชน โปรยศีรษะของตนเอง อีกตนหนึ่ง เอาค้อนเหล็กทุบศีรษะตนเองจนศีรษะแตก ส่วนตนนี้เป็นหญิงกินเนื้อส่วนหลังและโลหิตของตนเอง ส่วนท่านกินคูดซึ่งเป็นของไม่สะอาด ไม่น่าปรารถนา นี้เป็นผลกรรมอะไร นางเปรตซึ่งอดีตเคยเป็นภรรยาพ่อค้าโกงตอบว่า สี่ร้อยสี่สิบแปด เมื่อก่อนผู้นี้ทำร้ายมารดา ส่วนผู้นี้เป็นพ่อค้าโกง ผู้นี้กินเนื้อแล้วแก้ตัวด้วยการกล่าวเท็จ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ครั้งที่ดิฉันเป็นมนุษย์อยู่ในหมู่มนุษย์ เป็นหญิงแม่เรือน ใหญ่กว่าทุกคนในสกุล เมื่อสิ่งของที่ชนเหล่าอื่นขอได้ยังมีอยู่ก็เก็บซ่อนเสีย โดยคิดว่า เราจะไม่ให้อะไรอะไรจากของที่มีอยู่นี้ ห้าร้อยห้าสิบ ปกปิดไว้ด้วยการกล่าวเท็จ ในเรือนของเราไม่มีสิ่งนี้ ถ้าเราปกปิดของที่มีไว้ ขอคูดจงเป็นอาหารของเรา สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เพราะวิบากทั้งสอง คือวิบากแห่งการกระทำนั้นด้วย วิบากแห่งการกล่าวเท็จด้วย พัดข้าวสาลีมีกลิ่นหอมจึงกลับกลายเป็นคูดสำหรับดิฉัน สี่ร้อยห้าสิบสอง อันหนึ่ง กรรมทั้งหลายไม่ไร้ผล เพราะกรรมย่อมไม่สูญหาย ฉะนั้นดิฉันจึงต้องทั้งกินทั้งดื่มคูด ซึ่งมีกลิ่นเหม็น มีหนอน ผู้สะเปตะวัตถุที่สี่ จบ